มาเช้านี้ครับ จอดดอกเล็ก เสาหน้า18ยาว6เมตรนะ มีพิธีบวงสรวง เป็นอันเสร็จพิธีนะฮะจบแล้ว ก็ต่อเสาต่อนี่เสาแล้ว ลงหรือเปล่ารูเล็กมากนะ โอ้ยลงเฉยเลย เล็กมากนะฮะ ทีมงานณรงค์ปั้นจันนะฮะ โทรมาปรึกษากันได้ มีทั้งรถตอกเสาเข็มนะฮะเป็น12ล้อล้อยางแล้วก็เป็นทั้งแท็กตีนตะขาบ และก็รถเจาะพีบอลไม่ว่าจะเป็นแมคโครเป็นตัวแท็กแล้วก็เป็นพีบอลเป็นล้อยางนะฮะ โทรมาสอบถามกันได้เลย ราคามิตรภาพครับ กับทีมงานณรงค์ปั้นจัน นี่เป็นเสาหมู่บ้านนะฮะ เสาหมู่บ้าน เดี๋ยวมาดูเสากันว่าเสาหน้าเท่าไหร่ นี่นะเนี่ย นี่ผลิตที่อะไร21 เดือน 10นะฮะหรือเปล่า และนี่18 เมตร6 เมตรนะฮะ หน้า18นะฮะความกว้างนี่18เซนหรือเปล่า ยาว6 เมตรนะฮะ นี่ผลิตตั้งแต่วันที่21นะ21 เดือน 10 64นี่เลข6นี่เลข4นี่เสาเข็มยาว6 เมตร หน้า18นะครับ น่าจะเสริมอะไรสักอย่างของเขา นะ ไปกันครับ จบงานตอนนี้ผมพีบอลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลากลับบ้านนะฮะ เจอกันครั้งต่อไปฮะ วันนี้ ลากันเพียงแค่นี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ แถมนิดนึงมีเช็คโบ เลเทนโบนะฮะเช็คเลเทนโบ แล้วก็เช็คออฟเซ็ตอีกรอบหนึ่ง